วันนี้เมนูยำปลากรอบในเตาที่ขึ้นชื่อที่สุดของร้าน ทุกคนมาต้องมาชิมยำปลากรอบในเตา
ครับอันนี้ครับอันนี้คือยำปลากรอบเลยครับพี่
เออประมาณ ใช่
แล้วก็อันนี้แหละครับเนี่ยผมงงมากนี่จะเป็นปลากระป๋องกับปลาใจ
ไม่ใช่ปลาขาว
อ่ะ
ปลาขาวเขาปลาขาวปลาขาวเนี่ยเนี่ยเพราะตอนนี้ไม่ได้ปลาคังเลย
ปลาครับ ปลาเขา อ๋อฮะ โอ้โห นี่แหละจุดประสงค์ของเราที่มารอบนี้ครับคุณผู้ชมครับก็คือผมแค่อยากต้องการฝีมือคนเจ้าบ้านที่เข้ามาจิ้มเดอี้นะคุณผู้ชมครับมีร้านนี้จริงๆนะ แล้วเทปนี้นะครับเรายังอยู่ที่อำเภอฮอดครับเป็นการลำร้อยล้านสายใต้ของเฮานะเดินออนทัวร์เลยเอ้ยนะครับผมนะแล้วคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่กำลังชมกันนะแล้วยังบ่ได้กดติดตามผมขอกดติดตามผมกัมนะครับผมหรือว่า Subscribe ในช่อง YouTube ก็ได้หรือว่าบ่ได้อะหยังก็กดไลค์ให้ผมก็ได้ครับผมจะได้ปิกไปเชิญชวนท่าน นะแล้วก็กดฮับผมกำเฮาจะได้บ่พลาดคลิปสำคัญสำคัญหรือว่ามีเรื่องราวไหนๆนะที่มันม่วนจะได้บ่พลาดกันครับผมนะจะได้แล้วไปดูตอนนี้ดีกว่าครับกับลำร้อยล้านครับผมนะสายใต้อำเภอฮอดครับ สวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการคิงมาหากับลำร้อยล้านครับ รอบนี้ครับซีซั่นสองฮะบอกเลยว่าลำสายใต้ของเชียงใหม่ครับอยู่ที่ฮอดนะฮะโอ้โหตอนนี้บอกเลยว่าแจ่มแจ่มจริงๆจากสถานที่ท่องเที่ยวนี่คือเทปที่สองใช่ไหมหนุ่ม
เทปที่สอง
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไหนครับหนุ่ม
ครัวจากร
โอ้ ร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายนะครับที่อยู่อำเภอจอมทองครับถ้าใครข้ามสะพานไปก็จะเจออำเภอฮอดแล้วครับคุณผู้ชมครับซึ่งความเป็นมาของร้านนี้นะฮะเอาตรงๆเลยนะเปิ้นตั้งอยู่ที่อำเภอฮอดประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหประสบการณ์ทำอาหารนี่บ่ใช่ย่อยเลยทีเดียวนะครับ <laughs> แล้วก็เปิ้นย้ายออกมาสู่บริเวณโซนนี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าทำเลดีครับแล้วรวมไปถึงครับร้านใหญ่โตกว่าเดิมบรรยากาศดีกว่าเดิมครับแล้วก็กว้างขวางนะครับถ้าใครที่จะมารับประทานอาหารมาเป็นกลุ่มหมู่คณะหรือว่าเป็นออนทัวร์เหมาะครับรถยนต์จอดได้รถบัสจอดได้ครับคุณผู้ชมครับ แล้วรวมไปถึงเรื่องอาหารเปิ้ลนี้ต้องขอบอกว่าโอ้โห ชาวบ้านจริงๆคือฝีมือเปิ้ลเนี่ยน้ำหนักมือจริงๆนะอันนี้ต้องขอกระซิบกับเพื่อนๆพี่ๆลุงๆป้าๆเลยว่าโอ้โหร้ายกาจจริงๆน้ำหนักมือเปิ้ลร้ายจริงๆครับถ้าอย่างไรไปดูอาหารเปิ้ลก่อนว่าน่ากินขนาดไหนอย่าเชื่อผมมากมายต้องไปกินคนเดียวนะครับ ป้าอันนี้ผมถามแท้ป้าชื่ออย่างครับ
ปะยาครับ
ป้ายาไอ้ป้าป้ายายิ้มเลยกา <laughs> ป้ายาไอ้อย่างอาหารพวกนี้มันแปลกๆอะครับเออผมไม่เคยเห็น
อาหารแปลกเพราะว่าอาหารเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเชฟหรือกุ๊กทำเนาะมันเป็นชาวบ้านทำอาหารให้ลูกค้ากินประมาณนี้
เมนู
อืม
อ๋อกะครับ
วันนี้เมนูยำปลากรอบไดเตาที่ขึ้นชื่อที่สุดของร้าน
เมนู
ทุกคนมาต้องมาชิมยำปลากรอบไดเตา
ครับอันนี้อันนี้คือ
เออประมาณ
ประกอบมาจาก
ยำปลากรอบเลยครับพี่
ใช่ปลากรอบไดเตา
ยำปลากรอบดอยเต่าอันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
ใช่ อันนี้ร้อยปกติเมื่อก่อนจะขายร้อยหกสิบเก้าบาท แต่ตอนนี้ปลากรอบมันขึ้นกิโลเกือบพันเนาะเราก็จะขายไปแฮมสิบบาทเป็นร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทโอ้โหถ้าถามพี่เคยกินเนี่ยพี่พี่
เคยกินแล้วค่ะอร่อยมากเจ้าป่าประกอบด้วยเตาแต่ต้องมากินยำประกอบตีฮอดแน
แต่จุกอ่ะ ปลากระกรอบเนี่ย
ใช่
กะ
่ต้องมาครัว
เพราะเพราะ
โอ้โห
จากกรค่ะ
เพราะเพราะเพราะถ้ายำไดเตามันจะเป็นเป็นเป็นพริกป่น
เดี๋ยว จ้าครับตัวนี้ฮะอันนี้
ครับผม
เดี๋ยวคุณผู้ชมครับดูผมยิ้มนะดูตั้งหลังรอแล้วครับรอแล้วขยักกันแล้วเนี่ย <laughs> ดูขยักกันแล้ว
เหงื่อแตกนะปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊ว
ป่าทับทิมนึ่งซีอิ๊ววันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้สองร้อยสี่สิบเก้าบาท
สองร้อยสี่สิบเก้าบาทโอ้อันนี้อย่างครับนี่นี่คือ
อันนี้
ต้มยำปลาขาว
ต้มยำปลาขาว
อันนี้ปลาตัวสิบสองกิโลกันนะ
ก็ครับ
อ๋อเนี่ยเนื้อปลา
อ่าร้านนี้ต้อง
อ๋อ
ดูได้เลย
ปลาตัวโต
ต้องเน้นปลา
ดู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 
โต
เออ
โอ้โห
ตัวใหญ่
เฮ้ยเนื้อเนื้อดูดูภาพนี้เนื้อแน่นเนาะแน่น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 มากเลย
แน่นจะ
แน่นมากอันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับมอมอนี่ฮะ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ๆราคาเบา
ถือว่าแบบแพงแล้วหนุ่มมั้งใช่ดูครับดูครับมาครับแล้วก็อันนี้แหละครับเนี่ยผมงงมากนี่จะเป็นปลากระป๋องกับปลาใจ
ไม่ใช่ปลาขาว
อ่ะ
ปลาขาวเขาปลาขาวปลาขาวเนี่ยเนี่ยเพราะตอนนี้ไม่ได้ปลาคังเลยอันนี้ได้
ปลาครับ ปลาเขา อ๋อฮะ อ๋อเนี่ยฮะอันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
ร้อยเจ็ดสิบเก้าเหมือนกัน
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทโอ้ที่ผมดูมานี่ยัง ยังบัตรแตะสองร้อยนะมีกันอ่ะเนาะพี่เนาะ
ดูชิ้นส่วนดูชิ้นส่วน
ๆใช่ค่ะราคาเบาๆบ้านๆ
จ้า ดู บ้านๆครับ
นี่
โอ้โห นี่แหละจุดประสงค์ของเราที่มารอบนี้ครับคุณผู้ชมครับก็คือผมแค่อยากต้องการฝีมือคนเจ้าบ้านที่เข้ามาจิ้มเดอี้นะคุณผู้ชมครับมีร้านนี้จริงๆนะโอ้มามามีแหมอันนี้คือตำส้มนะครับเนาะ
อันนี้คือส้มตำ
ตำส้ม
อ่าตำส้ม
ตำส้ม
ตำส้มมันมีสูตรเนอะตำส้ม
ตำส้ม ตำส้ม
ตำส้มปลาร้าจริงๆดูปลาร้าเป็นค่ะ
อ่ะชอบอ่ะ ปลาร้าโอ้โหนี่นี่คือนี่คือเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวเจมส์นี่ให้มากเนาะเจมส์มากปลาร้าป่ะเพื่อน
จัดไปเพื่อน
นี่เจมส์เจมส์มากครับคนนี้ อืมแต่งเนื้อแต่งขนาดนั้นนะ
จัดไป หลับลูซะ
ปกติขายลาบขายซ่านะบัดเดียว
อันนี้ อ่ะครับ
ใช่ที่นี่เป็นร้านลาบร้านซ่ามาก่อน
อ๋อครับ
แต่ว่าโดนโควิดกับยังซ่าลาบไปก่อนเพราะว่าเอาป่ามาแทนเพราะว่า
อ๋อดูปลา
อ่ะ
ประมาณเนี้ย
โอ้ดูปลาโอ้โหดูครับดู อือหือหอมเนาะเวลามันทำแบบเนี้ย
แม่
ผมว่ามันมันต้องมีสูตรอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่เวลาเรามารีวิวอย่างประมาณนี้มันมันจะซ่อนเล้นไว้อยู่กับฝีมือเจ้าบ้านนะคุณผู้ชมครับอ่ะแล้วเมนูสุดท้ายครับผมนี่ครับเหมือนกับสลัดอะไรอย่างเนี้ย
กุ้งฝอยทอดนะคะ
กุ้งฝอยทอด
อันนี้เป็นกุ้งชาวบ้านนะคะก้นขายถุงเป็นถุงถุงแล้วเอามาทอด
โอ้โห ครับอันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับบ้าง
ร้อยสเก้าบาทค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
ร้อยเก้าบาท
ร้อยเก้าบาทโอ้ยเมนูนี่หนุ่ม หยิบได้ง่าย ใช่ป่ะ ด้วยส่วนตัวผมแล้วนะครับสำหรับร้านนี้นะฮะต้องขอบอกว่าการเลือกวัตถุดิบครับเปิ้นใจวัตถุดิบท้องถิ่นครับบอกว่าจะเป็นปลาหรือว่าจะเป็นเอ่ออ่าผักเพิกอย่างต่ำเนี่ยฮะแล้วเปิ้นบวกกับประสบการณ์ที่มันทำมานานครับคุณผู้ชมครับจึงได้เป็นรสชาติแบบ signature ของร้านของครัวจากกรเลยทีเดียวนะอันนี้ต้องขอบอกว่าผมมักอันนี้ขนาดเลยเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย ไอเป็นไอดอลของเพื่อนนะเอ้ยเป็น signature เพื่อนเลยละครับอันเนี้ยผมใส่เอาดิกๆเลยนะเกือบจะเบิ้ลแล้วนะแต่เกรงใจเกรงใจไม่เอานะเกรงใจอันเนี้ยต้องขอบอกว่าถ้าใครมานะฮะก็อยากจะให้ลองเมนูนี้ดูว่าเฮ้ยมัน เปรี้ยวปากเดาเรนดีจริงๆเลยนะครับผมฝากตรงนี้ตัวกันแล้วกันนี่คือชอบส่วนตัวนะครับ คือป้าไปฝากร้านหน่อยครับผมอ่ะร้านอยู่ไหนเปิดกี่โมงยังไงครับอ่ะว่ามาครับผม
ร้านอยู่ตรงหัวสะพานน้ำแจ่มนะคะ อ่า เปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงห้าทุ่มนะคะ ประมาณนี้
ห้าทุ่มเลย
จ้ะ
โอ้โห
เพราะว่ามีพวกซองเป็นเป็นบางครั้งดนตรีกันเป็นบางเตื้อเนี่ยจ้ะ
นะครับ
แล้วแต่ลูกค้าว่าวันนี้ลูกค้าเยอะกว่าลูกค้าน้อยก็บ่มีจ้ะ ประมาณนี้ค่ะ
อืม แต่หลังจากนี้มีแน่นอนนะฮะ
มีจ้ะ <laughs> ช่วยให้ได้ก็ช่วยอุดหนุนนะคะ
<laughs> โอ้ ครับผมอ่ะคุณผู้ชมครับถ้าอย่างไรนะครับผมกับพี่ไข่มุกนะครับแล้วก็ป้าเปิดโอ้ป้าไปไหน
ค่ะ
<laughs> ป้าเดี๋ยวไปแล้วฮะโอเคก็ฝากร้านนี้ไปด้วยครับชื่อร้านว่าร้านอย่างครับป้าฮะ
ครัวจากรที่ไร่พาดล
อือหือโอเคครับคุณผู้ชมถ้าใครไปบ่ถูกยังไงครับผมจะให้ปี้เปิ้ลคอมเมนต์แผนที่ไว้ข้างล่างกันแล้วกันวันนี้ผมครับเจ้ามูครับในในของว่าอย่างลำร้อยร้านร้านที่สองแล้วนะร้านที่สองแล้วนะ สักหกแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าเขาจะไปที่ไหนนะครับอย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ